พรรคภูมิใจไทยพร้อม ที่จะ ให้มีการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งขณะนี้เรากำลังดำเนินการร่าง ตัว รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขที่กำลังจะเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนในสัปดาห์หน้านะครับคาดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราน่าจะนำเสนอต่อสภาผู้แทนต่อรัฐสภาได้ ส่วนประเด็นที่จะต้องเพิ่มเติมนะครับขยายความท่านหัวหน้าเมื่อวานนี้ท่านหัวหน้าได้พูดชัดเจนนะครับว่า หลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากที่มีการตั้งสสรและสสรไปทำรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นร่างของประชาชนเรียบร้อยแล้วเนี่ย พรรคภูมิใจไทยไม่ขัดข้องที่จะเดินหน้าสู่การยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะ เลือก ตัวแทนของเขาเลือกผู้แทนของเขาภายใต้กติกาสังคมใหม่ พรรคภูมิใจไทยพร้อมครับแต่ว่าวันนี้ หมุดหมายของเราร่วมกันทั้งหมดนะครับคือเราตั้งใจที่จะเดินหน้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้เสียก่อน ครับ ท่านลองเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ท่านหัวหน้าพรรคนะครับได้แถลง กับ ก็ได้เสนอข่าวถูกต้องนะครับก็มีสื่อบางส่วนนะครับไปตัดต่อ ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับเข้าใจผิดในประเด็นการยุบสภา นะครับในส่วนของคำว่าเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จให้มีการยุบสภานะครับมีการตัดต่อทำให้ประเด็น บทความต่างๆนะครับเกิดความเสียหายกับพรรคและก็พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นก็อยากจะชี้แจง พี่น้องทุกคนนะครับว่าวันนี้ความตั้งใจของพรรคภูมิใจไทยก็คือ 1 ให้มีการร่างให้มีสสรนะครับและก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็พรรคพร้อมที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ
สอบถามเรื่องการยื่นญัตตินิดนึงคือการยื่นสัปดาห์หน้าคือเราจะไม่ได้รอผลของชุดกรรมาธิการศึกษาหลักเกณฑ์แล้วใช่ไหมครับ
ไม่แล้วครับเพราะว่า เรา ได้รับสัญญาณจากทางท่านประธานรัฐสภานะครับว่าในสัปดาห์ หน้าเนี่ยคือวันที่ 28 จะมีการประชุมร่วมรัฐสภาซึ่งร่างของพรรคเพื่อไทยขณะนี้บรรจุเอาไว้อยู่ในระเบียบวาระแล้ว ซึ่ง เราคิดว่าถ้าหากว่า ไปรอใน ส่วนของคณะกรรมาธิการอะไรนะศึกษาหลักเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ มันอาจจะไม่ทันท่วงทีและมันอาจจะเลยการประชุมสภาในสมัยประชุมนี้ แล้วก็จะทำให้สถานการณ์การชุมนุมเนี่ยมันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นพวกเราพรรคภูมิใจไทยในฐานะที่เป็นสถาบันทางการเมืองเราพยายามครับที่จะร่วมกันกับทุกภาคส่วนในการที่จะแสวงหาทางออกให้กับสังคมวันนี้เราคิดว่าการ เดินหน้าเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นหนึ่งในทางออก แล้วก็ตรงกับข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยครับ
อันนี้ได้มีการหารือกับพรรคร่วมที่จะมายื่นญัตติด้วยกันแล้วหรือยังครับว่าจะมีพรรคไหนมาร่วมยื่นบ้าง
ทั้งหมดเนี่ย ตามกติกาตามรัฐธรรมนูญเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับจะต้องใช้สมาชิกทั้งสิ้น100คนเป็นผู้เสนอพรรคภูมิใจไทยวันนี้มี61เพราะฉะนั้นเราต้องการอีกประมาณ40คน ก็พยายามที่จะไปแสวงหาแนวร่วมนะครับกับเพื่อนสมาชิกที่เหลืออีก40ท่านใครที่เห็นไปในทิศทางทำนองเดียวกันกับตัวร่างของพรรคภูมิใจไทยเราก็ยินดีครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้มาช่วยกันในการที่จะยื่นร่างสนับสนุนเช่นเดียวกันสำหรับพรรคการเมืองอื่นเราในฐานะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในร่างของพรรคอื่นเช่นเดียวกันหากว่ามีหลักการมีเหตุผลและมีประเด็นในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสรเหมือนกันเราก็พร้อมที่จะช่วยในการที่จะสนับสนุนร่างครับ
ร่างของพรรคภูมิใจไทยนี่สาระสำคัญนี่มันแตกต่างหรือเหมือนกับของทางพรรคร่วมฝ่ายค้านยังไงบ้างครับ
ของพรรคเพื่อไทยผมก็เห็นว่ามีประเด็น การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 โดยมีการเพิ่มเป็นมาตรา 256/1 ถึง 14 หรือ 15 เนี่ยนะครับซึ่งก็สาระสำคัญก็คือการ ให้มีการตั้งสสรขึ้นและสสรก็จะมาจากการเลือกตั้งซึ่งผมคิดว่าสาระสำคัญน่าจะไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในประเด็นเรื่อง หมวด 1 และหมวด 2 ของรัฐธรรมนูญที่พวกเราเห็นด้วย ที่ไม่ควรที่จะให้มีการไปแก้ไขในหมวด 1 และหมวด 2 ครับเพราะฉะนั้นสาระหลัก ผมคิดว่าคล้ายๆกัน
ประเด็นอำนาจของสวภูมิใจไทยเองมีความคิดเห็นตรงนี้ยังไงบ้าง
ผมอย่างนี้ครับ คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านหัวหน้าพูดชัดเจนนะครับว่าเมื่อเรามีเจตนาที่จะตั้งสสรแล้วเนี่ย เราควรที่จะยกทุกประเด็นให้กับสสรไปดำเนินการสสรเป็นตัวแทนของประชาชนและที่สำคัญก่อนที่จะทำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะต้องเดินสายทั่วประเทศไปพบกับทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกสถาบันพบกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเพื่อไปรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในทุกประเด็น รวมถึงประเด็นของสวด้วยว่าพี่น้องประชาชนมีความเห็นในเรื่องของสวอย่างไรแล้วก็เอาเข้ามาใส่ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งในฐานะพรรคการเมืองเรา จะพยายามไม่ชี้นำการทำหน้าที่ของสสรที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เป็นหน้าที่ของสสรทั้งหมดครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ